สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการนะครับ เช็ค ดูค่าความต้านทานของ SCV นะครับผม ซึ่งตัวนี้ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ตัวนี้ ได้ทำการผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็คือเทสมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาวัดดูนะครับว่าค่าความต้านทานนะครับ มันจะ แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับผม มาดูกันนะครับ ก็มิเตอร์นะครับ ผมก็จะใช้ ของยี่ห้อนี้นะครับ e n SZ02 นะครับ เป็นรุ่น auto เป็นรุ่น ดิจิตอลแบบ วัดแบบ auto นะครับผม อันนี้จะไม่ได้ปรับค่านะครับ ก็เปิดปิดเปิดปิด นี่ครับ อันนี้ปิดนะครับเดี๋ยวนี้เปิดนะครับ แค่นี้นะครับผม อันนี้ก็ดีนะครับ บอกองศาด้วยนะครับผม บอกอุณหภูมิด้วยนะครับ อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 28 ทีนี้ก็จะมาวัดดูเลยนะครับ SCV ของเรานะครับผม ก็หัน SCV เป็นแบบนี้นะครับผมมิเตอร์นะครับ สีแดงซ้ายสีดำขวานะครับ แล้วก็จะสลับกันนะครับ ก็ขวา ซ้ายแล้วก็แดงขวานะครับ ก็จะสลับกันนะครับ แต่อันนี้มาวัดเอาแดงซ้ายก่อนนะครับผม หัน SCV ไปแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็น SCV ของ Isuzu d-max นะครับ ปี 0506 นะครับผม วัดดูนะครับ แดงซ้ายนะครับ แดงซ้ายนะครับ จิ้มนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจิ้มใหม่นะครับผม เราต้องเอาที่คีบนะครับผม มันจะได้แน่นๆนะครับ ค่าจะอยู่ที่ 2.3 โอห์ม นะครับผม 2.3 โอห์มนะครับ ประมาณ 2.3 โอห์มนะครับ เพราะว่า ประมาณ 2.3 โอห์มนะครับผม ทีนี้ก็จะมาทำการสลับสายกันดูนะครับ ก็จะได้นะครับ 2.3 โอห์มเหมือนกันนะครับผม ก็คือสรุปนะครับ แดงซ้าย ดำขวาก็วัดได้ 2.3 โอห์มนะครับแล้วก็ ดำซ้ายแดงขวาก็วัดได้ 2.3 โอห์มเท่ากันนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาดูนะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับผม ไอจุดใหญ่ๆนี่นะครับนี่ไอจุดสีเหลืองๆสีอะไรก็แล้วแต่นะครับใหญ่ๆไม่ต้องไปดูมันนะครับผม หันอันนี้ไปเหมือนกันนะครับผมหันไปเหมือนกันนะครับวัดเหมือนกันเลยนะครับ แดงซ้ายนะครับผมแดงซ้าย จิ้มขั้วซ้ายก่อนนะครับแล้วก็ดำจิ้มขั้วขวานะครับผม เห็นไหมครับ ค่าอยู่ที่ 2.3 โอห์มนะครับผม 2.3 โอห์มนะครับอันนี้ก็สลับแล้วนะครับผม อันนี้ก็ดำซ้าย แดงขวานะครับ เห็นไหมครับ ค่าอยู่ที่ 2.3 โอห์มนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ 2.3 โอห์มนะครับผมก็ ซึ่งเป็นค่าที่ ได้นะครับผมวัดได้นะครับ ก็ถือว่านะครับ SCV นะครับผมไม่ต้องไปดู ไอสีแต้มนี่นะครับจะสีแต้มสวยดีขนาดไหนไม่ต้องไปดูมันนะครับผม ดู SCV ไม่ต้องไปดูไอสีแต้มนะครับ ก็ให้ดูที่ วัดค่าโอห์มดูก่อนนะครับแล้วก็เอาไปใส่เทสดูใส่ไปดูเอาใส่ไปดูนะครับผม ถ้าเครื่องยังนิ่งใส่ไปแล้วเครื่องนิ่งนะครับเครื่องนิ่งไม่มีเคกไฟลุกเครื่องไม่โชว์ ใช้ไป5 6 7 8 ปีแล้ว ไม่มีไฟลุกเครื่องโชว์ SCV ขึ้นมานะครับก็แสดงว่า SCV นั้นนะครับก็มีคุณภาพนะครับผม อันนี้ก็ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับตัวนี้ราคาไม่เหมือนไม่เท่ากันนะครับผม ตัวนี้ราคาจะถูกกว่า <laughs> ตัวนี้ราคาจะแพงกว่านิดๆหน่อยๆนะครับประมาณ ไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยนะครับผมก็ซื้อนานแล้วครับตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้ทดลองเทสไปหลายๆคลิปแล้วนะครับตัวนี้นะครับผมแต่ผมยังไม่เคยเอามาวัด ดูค่าความต้านทานนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูอีก มาวัดมิเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับผม มิเตอร์ผมมี2ตัวนะครับ นี่ รุ่นใหญ่มาแล้ว รุ่นใหญ่มาแล้ว เหมือนกันนะครับวิธีการวัดกันอะไรเหมือนกันนะครับมาดูนะครับว่าค่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 2.3 โอห์มใช่ไหมครับ นี่ก็จะมาวัดให้ดูนะครับผม เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียรู้นะครับผม มาปรับไปที่ วัดค่าโอห์มนะครับก็ ตัวนี้ผมจะตั้งไปที่ 200 แล้วกันนะครับ จะตั้งไปที่200นะครับตัวนี้นะครับ ดูปลายตรงนี้นะครับผมตั้งไปที่200โอห์ม นะครับแล้วก็จะมาวัดนะครับ มา เอาตัวไหนก่อนดีเอาตัวนี้แล้วกันนะครับนี่ แดงซ้ายนะครับดำขวานะครับจิ้มเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ได้ 2.5 นะครับ ตัวนี้ได้ 2.5 นะครับ 2.5 โอห์มนะครับผม ทีนี้ก็มาสลับสายนะครับผม ได้ 2.5 นะครับผม ตัวใหญ่ได้ 2.5 นะครับตัวเล็กได้ 2.3 นะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ 2 โอห์มนะครับผม ทีนี้ก็วัดตัวนี้นะครับผมก็เหมือนกันนะครับแดงซ้ายดำขวาแล้วก็จะสลับมา ดำซ้ายแดงขวานะครับอันนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่ง หันไปเหมือนกันนะครับต้องหันเหมือนกันนะครับ มาดูนะครับ 2.5 นะครับผม 2.5 นะครับ ทีนี้ก็สลับกันนะครับดำซ้ายแดงขวานะครับนี่ มา จิ้มเลย2.5 นะครับผม 2.5 นะครับก็สรุปว่านะครับผม ไอ้นี่นะครับตัวใหญ่นะครับ เอเน่งตัวใหญ่รุ่น DT 9205A นะครับวัดได้ 2.5 โอห์มนะครับ 2.5 โอห์มเท่ากันทั้ง2ตัวนะครับแต่ตัวนี้นะครับวัดได้ 2.3 โอห์มเท่ากัน2ตัวนะครับก็แสดงว่า ค่าความคลาดเคลื่อนผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสองรุ่นเนี้ยมิเตอร์2รุ่นเนี้ย รุ่นไหนนะครับที่วัดได้แม่นยำกว่า <laughs> ผมไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าต่างกันแค่2โอห์มโอ้2โอห์มน้อยนะครับน้อยมากนะครับผม ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับมิเตอร์ตัวนี้วัดนะครับแล้วก็SCV ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็ลอง พี่ๆคนไหนนะครับที่ไปเบิกศูนย์นะครับเบิกศูนย์แท้นะครับเบิกศูนย์แท้นะครับไปซื้อที่ศูนย์มานะครับก็ลองวัดดูนะครับว่า ค่าความต้านทานนะครับได้เท่าในคลิปนี้ที่ผมวัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปหาซื้อมาจากศูนย์แท้นะครับไปซื้อที่ศูนย์แท้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็จะมาวัดดูค่าโอห์มนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเพื่อให้พี่ๆนะครับได้ รู้นะครับว่าค่าความต้านทาน ของ SCV นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับได้เท่ากันไหมโดยใช้เครื่อง2ตัวนี้นะครับทำการวัดนะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้วันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับผมเกี่ยวกับการวัดดูค่าความต้านทานของ SCV นะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมก็คือสรุปนะครับก็ ไอ้2ตัวนี้ SCV 2ตัวนี้นะครับค่าเท่ากันนะครับค่าเท่ากัน ครับส่วน พี่ๆคนไหนนะครับที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามมาได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งกด Subscribe ช่องสอแจ๊ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการ เสาะแสวงหาความรู้มานะครับให้พี่ๆได้ดูนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมบอกเลยนะครับไอ้จุดเหลืองๆนี้นะครับจุดแดงๆจุดเหลืองๆหรือจุดอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปดูนะครับให้ดูวัดค่าโอห์มแล้วก็เอาไปเทสดูนะครับ คุณภาพมันอยู่ที่ตรงนั้นนะครับคุณภาพมันไม่ได้สังเกตแค่ ภายนอกมันต้องดู การใช้งานนะครับคุณภาพต้องดูการใช้งานเป็นหลักนะครับถ้าใช้งานไปแล้วไม่เกิดปัญหาอะไร ก็แสดงว่าสินค้านั้นๆมีคุณภาพ นะครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับผม